สิบนิ้วพนมน้อมเกตกราบก้มมานาสการสุเมธาจารย์ประสงค์อีสานจากขานไข วิสุทธิสงฆ์เป็นอุเอกองค์ธรรมวินัยสืบศาสตร์พระไตรแห่งยุคสมัยเถราจารย์สงฆ์ผู้แตกฉานด้วยปัญญาญาณแจ้งสองสิกขาทั้งสองคันธาธุราวิปัสสนา พมมาจารีถวายชีวิตพระศาสดา ปฏิปทาสองทางปัญญาวินัยนิกร สุดแสนอ่อนสอนยามเพิ่นเทศสอนแสดงธรรมกล่าวด้วยถ้อยคำนำอมฤตสุนจิตใจ โชติปัญโยมหาเทโรผู้เฮืองใส จันทารังแจงวิสุทธิแสงมณีอำไพ ส่องดาวแดนใดสว่างไปไกลถึงอินพรหม อันอัคยมบรมธรรมานุสาสนีทั้ง84,000แจ้งแจบคดีทั้ง